บ่ได้ปลูกครับ มันเกิดเอง อันนี้คือความพิเศษความพิสดารของผักพื้นบ้านอาหารพื้นเมือง หรือพันธุกรรมพื้นบ้านเนาะหมากแข้งหรือมะเขือพวงนะครับ อันนี้คือสินค้าอีกประเภทหนึ่งที่บ่ได้ปลูกเกิดเองครับ สามารถเก็บขายเก็บกินได้ตลอดทั้งปีครับ ทนแล้งทนฝน โอ้ยจะแม่นคักจะแม่นแน่ ว่าตั้งแต่มีหม่องให้เพิ่นเกิดบ่ได้ซื้อฮอดเมล็ดมาปลูกบ่ได้ฮอดฉีดยาพ่นขายอิหยังจักอย่าง มีแต่ถ้าเก็บขายแต่เก็บกินอย่างเดียวพี่น้อง
หมากแข้งหรือหมากเขือพวงนะครับก็เป็นอาหารพื้นบ้านชนิดหนึ่งที่หลายคนมักกินเนาะนะครับบ่ว่าสิกินดิบ ลวก นึ่งหรือเอาไปใส่แกงพะแนงหรือต่างๆนะครับเฮ็ดอาหารหลากหลาย พืชอีกชนิดหนึ่งที่ทนแล้งทนฝนแล้วก็เกิดเองธรรมชาติแล้วก็ เฮาดูแลเขาบ่ให้หญ้าขึ้นรกแน่เนาะ นะครับเฮาก็สามารถที่สิมีผลผลิตจากสวนได้คือกันนะครับ ครับ วันนี้เราก็มาเก็บเนาะมาเก็บบักแข้งนำกันนะครับ ซึ่งก็ถือว่า อันนี้เป็นบักแข้งที่เกิดเองธรรมชาตินะครับบ่ได้ปลูก
ที่จริงพื้นที่ตรงนี้นะครับ ผมจงไว้ถ้าเฮ็ดเป็นแปลงผัก ซึ่งบ่ได้ตั้งใจที่สิปลูกต้นบักแข้งหรือบักเขือพวงนะครับ แต่พอ เม็ดปลิวมาจั่งใดก็บ่รู้นะครับก็มาเกิดเองเนาะเกิดขึ้นเต็มเลย ผมก็เลยบ่ทำลายนะครับก็ จงเขาเจ้าไว้นะครับ เพียงแต่ดาหญ้าให้เขาเจ้าเนี่ยตัดหญ้าออกให้ให้เขาเจ้าใหญ่ขึ้นมานะครับก็สิมีกระจายอยู่ทั่วสวนเลยล่ะครับ ซึ่ง ผลดีของบักแข้งก็คือว่าเขาเจ้าเนี่ยเป็นพืชที่ทนแล้งทนฝนนะครับหน้าแล้งก็บ่ต้องรดน้ำ หน้าฝนก็ทนฝนครับแล้วก็ออกดอกอยู่ตลอดปีแบบนี้นะครับ ซึ่งเฮาเองก็ได้มี อ่าผักกิน ครับอันนี้ก็เป็นสินค้าจากสวนป่าหน้าบ้านนะครับมื้อนี้เก็บบักแข้งแล้วก็ มี ตะไคร่นำนะครับ ตะไคร่พันธุ์ตะไคร่เกษตร มางามๆเลยนะครับบักแข้งอ่อนๆ ครับอันนี้ก็เป็นหมากแข้งแก่นะครับ ซึ่งผมเก็บออกมาพร้อมเนาะเพื่อที่สิเอาไปหว่านให้มันกระจายหลายขึ้นกว่านี้นะครับ ซึ่งตะกี้เฮาบ่คิดว่าสิปลูก แต่ว่าตอนนี้ก็เห็นความสำคัญแล้ว ว่ามันตอบโจทย์นะนะครับ ในการที่เฮาสิเฮ็ดเกษตรแบบสำบายแบบขี้คร้านนะครับบ่ต้องปลูกบ่ต้องหด บ่ต้องดูแลมีแต่ไปเก็บอย่างเดียวก็ตอบโจทย์ก็คือบักแข้งเนี่ยนะครับ ซึ่งก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ธรรมชาติมอบให้สุดยอดอีหลีครับ ซึ่งเฮาก็บ่คิดบ่ฝัน แล้วก็นี่ก็คือตะไคร้นะครับ ซึ่งเฮาก็ปลูกไว้ปีข้ามปีคือกันครับตะไคร้ซึ่งก็บ่ได้ดูแลหยังหลาย ปลูกหน้าฝนก็เหน็บเขาเจ้าไว้แล้วก็ฮอด อ่าปีต่อมาเฮาก็สิได้เก็บผลผลิตขายแบบนี้นะครับตะไคร้งามๆ ก็คือพืชสองอย่างนี่บ่ต้องดูแลหลายอะนะครับ ครับเดี๋ยวเฮาสิลองสั่งเบิ่งเนาะ อันนี้สามโลครึ่งนะครับ ถ้าหักกะคู่ออกน้ำหนักกะคู่ออกก็สิประมาณสามโลนะครับ ครับกะสามกิโลกิโลละยี่สิบห้าบาทกะเจ็ดสิบห้าบาทนะนะครับก็ถือว่าโอเคเนาะพืชชนิดที่เฮาบ่ต้องดูแลรักษาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยหยังเลยอะนะครับ ครับตะไคร้ก็สิเป็นตะไคร้เกษตรพันธุ์กับตะไคร้เกษตรนะครับงามๆกรอบๆหอมๆเฮ็ดเกษตรแบบขี้คร้านก็แล้วกันนะครับ
ปัญญาพาเลาะสะละละ